4 เรื่องที่จะต้องเกิดแน่ๆเมื่อโดนัลด์ทรัมป์กลับมาตามเกณฑ์ดวงบารมีที่เขา มีเต็มเปี่ยมแล้วในเวลานี้เรื่องที่1ยุคสมัยของรัฐบาล ของโจไบเดนก็ กำลังเปลี่ยนไปนะทีนี้ว่ายุคหน้าเนี่ย จะเป็นใครยังไงเนี่ยนักโหราศาสตร์ขออนุญาตบริการข้อมูลเพื่อประโยชน์ของนักศึกษาที่เรียนวิชานี้อยู่ เพื่อประโยชน์ของผู้ที่อยากรู้อนาคตเพื่อเตรียมตัวเองให้รับมือกับอนาคตได้ เพื่อประโยชน์ของนักธุรกิจ นะครับที่จำเป็นจะต้อง ถามฟ้าปรึกษาดินกันไว้บ้าง เพื่อที่จะได้เอาข้อมูล นะลู่และทางของอนาคตมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับการหากำไรหาความมั่งคั่งให้กับธุรกิจของท่าน นะ ซึ่งการทายการเมืองครั้งนี้เนี่ยไม่ผิดกฎจรรยาบรรณวิชา เนื่องจากว่าเป็นการเมืองที่ไม่เกี่ยวกับอำนาจที่ตัวเองอาศัยอยู่และไม่ใช่การเมืองโดยอำนาจพระราชา วันนี้เรามาคุยถึงอนาคตข้างหน้านะฮะ อนาคตข้างหน้าทายแบบไม่ต้องฟังเนื้อหากันเยอะ นะนั่งดูนั่งพลิกพิจารณาแล้วนะ ก็ต้องบอกเลยว่า ครั้งนี้ โดนัลด์ทรัมป์จะกลับมา เนื่องจากว่า ตอนนี้เนี่ย ดูบนท้องฟ้าเนี่ย มีดาวพระราหูยืนอยู่ที่ราศีมีน ไอ้ดาวพระราหูที่ยืนอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยช่วยแค่โดนัลด์ทรัมป์เท่านั้นไม่ช่วยไบเดนเลย ดาวราหูนี่ ให้คุณประโยชน์และครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ เป็นประวัติศาสตร์อย่างมากๆเลยสำหรับ ประชาชนทั้งโลกเลยนะ ที่จะต้อง ปรับตัวเข้ากับผู้นำคนใหม่ที่มีสไตล์มีความคิดมีอะไร ในรูปแบบใหม่นะครับ4เรื่องที่จะต้องเกิดแน่ๆเมื่อโดนัลด์ทรัมป์กลับมาตามเกณฑ์ดวงบารมีที่เขา มีเต็มเปี่ยมแล้วในเวลานี้เรื่องที่หนึ่ง ดาวของเขาเนี่ยมีดาวพุธที่เสียหายนะ ดาวมหาเศรษฐีแต่มีดาวพุธดาวธุรกิจการค้าที่เสียหาย ไม่สามารถที่จะเข้ากับ ระบบการค้าปกติได้แต่จะไปเจริญรุ่งเรืองกับ การค้าที่มีความคิดสร้างสรรค์ แบบใหม่ๆเพราะฉะนั้นเมื่อโดนัลด์ทรัมป์กลับมาสตาร์ทอัพ ในสัญชาติอเมริกัน จะได้รับการสนับสนุน อย่างมาก แม้จะต้องเลียนแบบเทคโนโลยีของคนอื่นก็ตาม อันนี้คือ คือข้อแรกที่อยากจะเล่าให้ฟัง ถ้าเขากลับมาตามเกณฑ์ดวงดาวนะ อันนี้เราคุยกันในแบบนักโหราศาสตร์คุยกัน ถ้าเขากลับมา ดาวพุธในตัวเขาโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเสียหายนะเขาขายแต่ของใหม่ๆรวย ของที่มันขายแบบธรรมดาเหมือนชาวบ้านทำอย่างเงี้ย เขาขายยังไงก็ไม่รวย แต่เมื่อไหร่ที่เขามีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาปั๊บดวงเขาสมพงษ์ก็จะรวย เมื่อเขากุมอำนาจเป็นผู้มีอำนาจ เขาก็จะบูมสตาร์ทอัพ ที่ขาย นะนำเสนอสิ่งที่มันใหม่สุดๆเลยให้กับโลกใบนี้ แม้สิ่งนั้นมันจะ ก๊อปปี้เขาบ้าง เลียนแบบเขาบ้าง หรือพูดเพราะๆว่า ได้รับแรงบันดาลใจด้านการออกแบบด้านการใช้งานจากคนอื่นในโลกใบนี้บ้าง เขาก็จะเคลมว่าเฮ้ย I am the first hey I am the one ก็จะไปทำนองนั้นนะครับ ข้อที่2ถ้าโดนัลด์ทรัมป์เข้ามา ดาวศุกร์เขาสวยสุดๆเลยครับ เขามีวีนัสในดวงที่แบบ โอ้ มันช่างบรรเจิดเหลือเกินนะ ดาวศุกร์ที่สวยสวยขนาดนี้เนี่ย มันบันดาลให้ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย มีคนรักที่หน้าตาดี นะ มีคนรักที่แบบสวยมากๆนะ แล้วก็มี การใช้ชีวิตที่ประณีตนะ ในตามหลักของดวงโหราศาสตร์กรรมเนี่ยเขาเรียกว่าได้กินดี ได้อยู่ดี ได้ใช้สอยทุกอย่างที่เป็นคุณภาพดี อันนี้คือดาวพระศุกร์ ข้อที่3ปรากฏการณ์ความไม่มั่นคงของโลกที่ต่างคนต่างกลัวกัน นะต่างคนต่างกลัวกัน ว่าเขาจะทำสงครามกับเราไหม <laughs> เขาจะแอบซ้อมนิวเคลียร์ใกล้ๆบ้านเราไหม เขาจะยกกองเรือ นะที่มันมีเครื่องบินจอดได้นะ มาอยู่แถวแถวทะเลบ้านเราไหม อะไรแบบนี้ความตึงเครียดในคาบสมุทรทั้งหลายเนี่ย ถ้าโดนัลด์ทรัมป์กลับมา ดาวอังคารเขา ไม่ได้เรื่องเลย ดาวอังคารนะ ดาวอังคารไม่ได้เรื่องเลย ซึ่งคนไหนที่ดาวอังคาร ไม่ได้เรื่องในดวงใครก็ตาม ในมนุษย์คนไหนก็ตาม ดาวอังคาร ห่วยแตกไม่ได้เรื่องสมมุตินะในใครก็ตามเนี่ยที่ดาวอังคารไม่ดี เวลา ไปสร้างความน่าเชื่อถือกับใครเขาไม่เชื่อถือ เวลาแต่งตัวให้ดูหล่อ ให้ดูดีให้ดูแบบ มั่นคงภูมิฐานน่าเชื่อถือก็จะไม่เชื่อถือจะไม่มีใครเชื่อถือถ้าดาวอังคารเขาเสียนะในดวงใครก็ตาม เวลาจะไปขู่ใครบอกว่าอย่านะ อย่าทำแบบนี้นะ ถ้าคุณทำแบบนี้ ผมจะลงโทษนะ ผมจะตีนะ ผมจะตบนะ ผมจะทำร้ายคุณนะ ถ้าคุณทำแบบนี้อีกเนี่ย การขู่ของไอ้คนดาวอังคารอ่อนแอ ดาวอังคารไม่สวย ดาวอังคารไม่ดีเนี่ย แทบไม่มีความหมาย แต่ว่า ทุกคนสันติสุขหมด ทุกคนอยากจะดีหมด คนที่ดาวอังคารแข็งแข็ง เวลาเขาขู่แล้วมันจบ มันไม่ต้องเอาปืนมายิงกัน มันไม่ต้องเอาระเบิดไปทิ้งกัน แต่คนดาวอังคารเสีย เวลาขู่แล้ว มันขู่ด้วยวิธีการทูตไม่ค่อยจะได้ มันขู่ด้วยการคุยไม่ค่อยจะได้ สุดท้ายมันจะเชือดไก่ให้ลิงดู นี่คือข้อที่3ที่ผมจะพยากรณ์ เป็นประวัติศาสตร์ในสถานีชมดาว EP นี้ว่า มันจะมีเรื่องราวเลวร้าย ความสูญเสียอะไรบ้าง นะซึ่งมันใกล้เคียงกับ สงคราม มันใกล้เคียงกับ การเอาจริงเอาจังจนเราดูข่าวแล้วเราแอบไปซื้อกับข้าว ซื้อข้าวสารซื้อปลากระป๋องมาตุนไว้อย่างนี้เลยนะ มันจะเกิดขึ้นหลังจากเขามานะครับถ้าโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็น เพราะดาวอังคารเขาไม่ได้เรื่อง <laughs> และข้อสุดท้าย ข้อนี้ก็จะบอกพวกเราไว้เลยว่า อาหารจากซีกโลกตะวันออกทั้งหมด จะแพงระยับเลย อาหารนะของกิน textile ไม่มีปัญหา textile ไม่มีปัญหา อาหารเนี่ยแหละ จะ มีการเปลี่ยนขั้วอย่างแบบ เร็วมาก ตั้งตัวกันยาก